สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ Sale เอ็มพาชมรถยกสูงนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเดือนธันวาคมท้ายปีนะคะ กับ สี่ ประตูยกสูงออโต้ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ เป็นรุ่น E plus นะคะ หน้าหล่อหน้าล็อกโคเลยค่ะ เลขไมล์เริ่มต้นนะคะ Sale เอ็มดู เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองค่ะ รถจอดที่สาขาบางนาติดไบเทคเลยนะคะ ลูกค้าสนใจมาชมกันได้เลย มีอีกหลายคันเลยจอดเรียงรายอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยว Sale เอ็มชี้เป้ารถสวย เพราะว่าดูแล้วรอยนิดเดียวเลยค่ะ ถ้าเอาจริงๆลูกค้าไม่เก็บงานนะคะ ได้สีเดิมเลยแค่ขัดสีฉวีวรรณ ล้างสปาห้องเครื่องก็สวยแล้วค่ะ มีรอยสติกเกอร์นะคะ ลอกเก็บงานให้ค่ะ ราคาอาเปิดเลยนะคะ พิเศษ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ นี่คันนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ แท้นะคะ หน้าล็อกโคตัว E plus อยากให้เข้ามาชมรถกันก่อนนะคะ ลูกค้าสนใจซื้อเงินสดราคานี้เรารวมแวตแล้ว ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเขาเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ดอกเบี้ยของไฟแนนซ์ให้ราคาพิเศษเลยค่ะ จอดที่สาขาบางนานะคะ ก็อีกเยอะเลย Sale เอ็มนำเสนอรถเก๋งนะคะ ลูกค้าสนใจมาชมรถได้นะคะ นัดหมายกับ Sale เอ็มดูรถได้เลย ถ้าเป็นรุ่นตัวยกสูง prerunner จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สนใจก็นัดหมายชมรถกับ Sale เอ็มได้เลยค่ะ อย่างคันนี้ค่ะ ยางเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ